สวัสดีค่ะ สวัสดี บายบาย อยู่กับช่องน้องยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เราจะพามาดูงานชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้ละ อัน ตอนแรกก็จะมาทำเป็นชั่วโมงนะ ทีนี้พอมาถึงเจ้าของก็เปลี่ยนใจ ให้เหมาเอา อันนี้เราทำแล้วนี่เบสิตน่าจะตกประมาณสามชั่วโมง ถ้าทำเป็นชั่วโมงนะ ทีนี้ เราก็เปลี่ยนใหม่คลองนี้นี่ทำได้สองชั่วโมง อันถ้า เคลียร์โพนนี่ ก็ตีไปสักสักชั่วโมงหนึ่ง อันนี้เหมา เหมาเอานะคะ ไม่ได้เป็นชั่วโมง งานเหมาเด้อมารับจอบครึ่งวันวันที่ฝนตก เล็กๆน้อยๆเราก็มานะคะ นี่ไม่ไกลทำแต่ว่ามันทำยากเพราะว่าแมคโครเรามันเป็น แมคโครสองร้อยเนาะ แล้วเนี่ย ปุงกี้เกือบสิบโลมีมันมันพอดีปุงกี้เลยอะ่ะ จะขยับซ้ายขยับขวาก็ยากนิดนึง ถือว่ายาวอยู่นะ แต่ว่าทำเร็วอยู่นะ เพราะว่ามัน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 ไม่สูง ก็ไม่ลึกมาก แต่ว่าทำยากนิดนึง ก็เลยแอบนานไปนิดนึงสองชั่วโมง โพนก็จะเป็นโพนเล็กๆนะ โพนไม่ใหญ่ มองเห็นไหม อันนี้ กล้องไม่ค่อยชัดเด้อ ช่วงนี้เครื่องเครื่องเก่าเสีย ลองเครื่องใหม่ก่อน เครื่องใหม่ราคาถูก <laughs> พอได้ขายคลิปลงกับเขาหน่อย วันนี้จะมาเจอในคลิปสั้นๆนะคะ จะไม่ได้อัดยาวเด้อ เนี่ยงานเหมาเรา หน้างานเราก็จะเป็นแบบเนี้ย ทีมงานเล็กๆนะคะ ฝากทีมงานเล็กๆด้วย งานไม่เยอะแต่ก็พอมีทำ ไปเรื่อยๆทุกวัน ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องยุ้ยดั้มซิ่งด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะ ช่วงนี้เน้นทำงาน บรรยากาศรอบๆนะคะ โพนนี่จะเป็นโพนติดกับอันเขตแดนนะ เจ้าของเขาก็จะไปคอยบอกนิดนึง แต่ภาพ กล้อง vivo ไม่เหมือน oppo เนาะ ตามราคาเนาะ เครื่องหนึ่งหมื่นเครื่องหนึ่งห้าพัน ก็จะต่างกันนิดนึง โอเค วันนี้มาทักทายกันแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ